และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
แม้กระจกไฟฟ้าในรถยนต์จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย แต่ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับเด็กหรือว่าผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการ เพื่อความปลอดภัยทุกครั้งที่กดปุ่มปิดกระจก ควรตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีมือหรือว่าอวัยวะส่วนใดของเด็ก หรือว่าผู้โดยสารวางพาดบนกระจก เพราะอาจจะถูกกระจกหนีบมือจนได้รับบาดเจ็บ ก่อนออกรถก็ควรจะกดปุ่มล็อกกระจกทั้ง 4 บาน เพื่อป้องกันเด็กกดปุ่มกระจกเล่นจนทำให้ได้รับอันตราย และกรณีที่ชะโงกหน้าออกนอกตัวรถก็ควรจะระมัดระวัง ไม่ให้มือหรือว่าข้อศอกนั้นไปโดนกับปุ่มเปิดปิดกระจก เพราะอาจจะทำให้กระจกรถเลื่อนปิดกระทันหัน จนก่อให้เกิดอันตรายได้เช่นกันนะคะ พบรถตู้โดยสารกรุงเทพต่างจังหวัดไม่จอดให้บริการที่สถานีกรุงเทพทั้ง 3 แห่ง แจ้ง 1584 เพื่อร่วมสร้างมาตรฐานและความปลอดภัยในการให้บริการรถตู้โดยสารสาธารณะ กรมการขนส่งทางบก Every day for everyone ทุกๆวันเพื่อทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ